สุดจาบันเหมือนเขาดังผูกคอต่อ
โอ้ ยแม่นอีหยัง พ่อใหญ่ผานพ่อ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 
โอ้เนาะ
นางฟังแตะโดนแล้วสิหัดร้องเพลงไปหยังพ่อใหญ่ผานมาขึ้นอีหยังยามนี้อีหยังเข้าฝันเจ้า
หัดจังใดหัดจังใด
จั่งใด
อัดวิดีโอได้นี่
อัดวิดีโอแนวใด
สิส่งไปให้บอสบิ๊กไหม
บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เออ
ส่งไปให้เพิ่นเรื่องหยัง
โอ้ยน้อยสะบงจังอย่างเนาะ
อีหยัง เป็นหยัง
เพิ่นนำหาอยู่เพิ่นนำหา
นำหาผู้ใด
หมอลำสุดแดง
หมอลำสุดแดง
เออ
โอ้ยพ่อใหญ่คำผานข่อยว่าเจ้าต้องไปเห็นโพสต์นี่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แท้เลยค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแม่นบ่เอ๊ะเอ๊ะนี่แม่นบ่
อืม เออเออ
คนนี้เลาอยู่ร้านใดนี่บ่เลาชื่อหยังถ้าบ่มีสังกัดมาขึ้นโตเกียวคันเห็นเลาบอกเลานำว่าข่อยตามหาโตเลาว่าจั่งซี้บ่
อืม แมน
โอ้เจ้าเห็นผู้นี้ว่าซั่นเถาะเจ้าเห็นเพิ่นโพสต์หาผู้นี้
แมน อืม
โอ้ยพ่อใหญ่คำผานล่าสุดเพิ่นพ้อกันแล้ว
ก็พอแล้วก็หังว่าน้อย
แนวใด
อีหลี
จั่งใด
บอสบิ๊กนั่นนอกจากเพิ่นสิเฮ็ดโตเกียวมิวสิกแล้วแม่นบ่
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดวงหมอลำนำโตเกียวบันเทิงศิลป์แสดงว่าเราอยากได้พระเอกหมอลำนี่หลายตำแหน่ง
อืม เออเพิ่นอยากได้พระเอกเพิ่นบ่
บัดที่นี่
เพิ่นบ่ได้อยากได้คอนวอยเด้พ่อใหญ่ผาน
น้องผู้นี้นั่นข่อยก็เห็นอยู่ดอกข่อยก็ฟังอยู่ข่อยว่าเสียงเล่ากับพ่อๆกันกับข่อยหาลางเที่ยเอาไปเป็นพระเอกใหญ่พระเอกน้อยจังที่ดอกข่อยว่านั่นน่ะ
จั่งใด เออ จั่งใดจั่งว่าเสียงพอๆกันพ่อใหญ่คำผานเข้าไปเบิ่งยอดวิวในต่อต่อของเพิ่นไม้ไทยเรนูโอ้โหพ่อใหญ่คำผานเรียกว่าตั้งแต่ละคลิปนี่คนเข้าไปเบิ่งนี่บ่ต้องห่วงเลย
เอา อืม เอาบ่ต้องห่วงจังได
นอกจากเสียงสิดีแล้วหน้าตาก็ดีหน่วยการก็ดีพ่อใหญ่คำผาน
อืม
ไม้ไทยเรนูพี่น้องหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์หาโอ้โหเรียกว่าบ่ทันได้ข้ามมื้อหลายๆคนคอมเมนต์เข้าไปพ่อใหญ่คำผาน
อืม
อยู่หม้องหันอยู่หม้องนี้เพิ่นร้านเพิ่นร้องเพลงอยู่ร้านนั้นร้านนี้เพิ่นซื้อนั่นซื้อนี่จั่งซี้แหม
อืม
แล้วล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะเข้าไปถล่มแอปฟ้าของเพิ่นพ่อใหญ่คำผานโอ้ยดีใจนำอีหลี
โอ้ เอาพ้อกันแล้ว
พ้อกันแล้วล่ะ
พูดคุยกันแล้ว
พูดคุยกันแล้ว
เอา
แล้วก็รับเชิญกันเรียบร้อยแล้ว
รับเชิญพร้อม
รับเชิญไปขึ้นเวทีลำซิ่งเรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่คำผาน
มื้อใดอะ
บอสบิ๊กเชิญมา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เยือนเวทีโตเกียวลำซิ่งว่าซั่น
เออ
ไม้ไทยเรนูพ่อใหญ่คำผาน
อืม
คอนเฟิร์มวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพี่น้อง
อืม
อ้าวหลังจากที่หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะลุ้นซอยเพิ่นเชียร์ซอยเพิ่นดันซอยเพิ่นไปเด้อไปเด้อจังซี่แหมหลายๆคน
อืม เออ บ่ไปฮะนี่
ฮะ
บ่ไปแม่นบ่
เอาบ่ไปจังใดพ่อใหญ่คำผานล่าสุดแอดมินน้อยเขาไปส่องอ่าแอปสีฟ้าของเพิ่นเนาะ
หมอฮะ อืม
ไม้ไทยนาบัวอ่าเพิ่นใส่ชื่อไม้ไทยนาบัวขนลุกคักปูเอ้ยเพิ่นว่า
อืม
สั้นๆใต้โพสต์นี่เจ้าเสือบ่มีคนเข้ามาคอมเมนต์โอ้โหทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมดีเสมอรอติดตามบนเวทีโตเกียวจ้าว่าซั่นอ่าหลายๆคนบอกว่าไม่เกินหนึ่งปีมีเงินหลักล้านชิวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านเปนักทุก อี พี เจ็ดเดือนสามสิบกว่า อี พี เพิ่นว่า
อืม
มาไล่แต่ละคนหลักหมื่นอัพตีกลมๆแบบคาดการณ์หรืออาจจะมากกว่าโอ้โหผู้ใหญ่ผานบ่อยากคิดตัวเลขเลยเพิ่นคิดมาให้พร้อม
อืม
อ่าผ่านไปแล้วกันสำหรับเรื่องตัวเลข
อีพีละสองหมื่น
อืม
เดือนหนึ่งสามสิบ
คูณสามสิบอีพี
อีพี ป๊า
ป๊า
ด
ด ยังไม่รวมค่าตัวยังไม่รวม อ่า งานทิปงานแต่ละงานเพิ่นว่าขอให้สมหวังนะครับ ไม้โตเกียวมิวสิกพุ่นเด้ แค่ชื่อก็ปังแล้วว่าซั่น
โอ้
อ่ะ เป็นจังไดมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะเพิ่นว่า
อืม
ตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาจ้าบ้านฮักน้องใหม่เตรียมโตแล้วว่าซั่น
อืม
ตามมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า ตามมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้าว่าซั่น
โอ้เพิ่นเป็นศิลปินอยู่ก่อนแล้ว
เพิ่นเป็นศิลปินอยู่ก่อนแล้ว
เพิ่นมีบ้านฮักพร้อม
บ่เพิ่นบ่ทันได้มีบ้านฮัก แต่ว่าตอนนี้คือว่าสำหรับ
ติ
เอฟ ซี แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกเตรียมเปิดบ้านฮักรอรับเพิ่นแล้ว
ป๊าด
แต่ เอฟ ซี แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกก็ต้องรอติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ว่าเพิ่นสิอ่าตัดสินใจแบบใด แต่ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้พบพ้อกับไม้ไทยนาบัวแท้แน่นอนบนเวทีของโตเกียวลำซิ่งพี่น้อง
อืมเราไปจังไปเช็คเอาคิวการคิวงานเนาะ
เป็นจังได แล้วจังรอติดตามว่าเพิ่นสิตัดสินใจแบบใดเนาะ
อ่าแล้วสมมุติว่าพี่น้องอยากไปฟังเบิ่งว่าเสียงดีคือจังเพิ่นตามหาบ่นี่สิไปฟังได้ทางใดแน่เอา
ค่ะ ทางต่อต่อพญคำผานอ่า
ต่อต่อ
ทางต่อต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ตั๊กแตนน่ะ
ฮะ ผู้อื่น ผู้ ผู้อื่นเพิ่นเข้าใจอยู่พญผานสิบ่เข้าใจก็ตั้งแต่พญผานนี่ล่ะเฮ้ย
โอ้ติ คือมันตากแดดซั่นดอกอย่าว่าไปฟังตากแดดซะติ
<laughs> ต่อต่อไม้ไทยนาบัวพี่น้อง แอดมินน้อยเข้าไปฟังหลายคลิปหลายเพลงของเพิ่นแล้ว
อืม
เรียกว่าโอ้โห เสียงบ่ธรรมดาพญคำผาน อ่ะ เป็นจังไดพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ เชื่อว่าหลายๆคนลุ้นและก็ดันอยากให้เพิ่นมาแม่นบ่ เพราะว่าถือว่าหลังจากที่เราเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์ของเพิ่นแล้วพญคำผาน
อืม อืม
ถือว่าโอ้โห ไปได้ไกลแท้แน่นอนสำหรับไม้ไทยนาบัวพี่น้องเป็นชาวจังหวัดนครพนมบ่
อืม เออ
แม่นบ่
เรณูนครแม่นบ่
เรณูนครแม่นบ่
อืม
ไม้ไทยนาบัวเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออเอาตามไอ้นี่ตามไอ้โปรไฟล์ตามข้อมูลเพิ่นก็จักสิเท็จจริงส่ำใดก็ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ค่ะ
เออเรนูเพิ่นว่าเพิ่นลงในแอปฟ้าไว้เนาะอืมเรนูนครพนมว่าจังซั่นซะ
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าสำหรับบอสบิ๊กถ้าบ่คักบ่แน่อีหลีเพิ่นบ่ได้ตามหา
ค่ะ อืม
เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรงแล้วก็สายตานี่ยาวไกล
ค่ะ สมกับว่าเป็นเจ้าพ่อโซเชียลอีกคนหนึ่งเนาะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็ถือว่าเพิ่นเป็น
อืม
เอ่อ กลุ่มแรกๆแม่นบ่ที่มีการนำโซเชียลเข้ามาปรับใช้ในชีวิต
อืม
ซึ่งหลายๆคนนี่สิเห็นว่าเป็นจั่งใด
อืม อืม
คือว่าหาขนาดหาศิลปินก็ยังหาตามโซเชียลพญคำผานแม่นบ่
แม่น เออแล้วงานแสดงนี่ติเออตั้งแต่ไลฟ์สดซื่อๆนี่ อี พี นั่น อี พี นี่นี่ติ
ค่ะ
กับผู้แห้งแล้วสามสิบกว่า
อืม
อี พี แต่ละเดือน
บ่ธรรมดา
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสิบ่ทันอยู่บ่
อิหยังพญผาน
ฮะ
ทันหยัง
ข่อยนี่แล้ว
ทันหยัง
คันส่งไปอย่างนี้เนี่ยเพิ่นสิตามหาข่อยซั่นเด้
โอ้ยเพิ่นสิ
คันไปขึ้นพร้อมกันซั่นเด้
เพิ่นบ่ได้ประกาศรับตำแหน่งคอนวอยพญคำผาน เพิ่นรับสมัครศิลปิน
อืม อืม
พระเอก นางเอกจั่งซี้แหม
เอากันนี่แล้วมาบ่ผิดหม่องได้ล่ะพระเอกได้นี่ฮอดว้อยไปแต่งตัวดีแนวนี้มันก็บุญตายห่าเท่านั้นแหล้ว
โอ้ อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็รอติดตามต่อไปซึ่งสำหรับค่ายเพลงนี้หลังจากที่ว่าเปิดค่ายเพลงบ่ทันได้โดนเพลงคำผานศิลปินแต่ละคนนี่โอ้โหมาลัยล้นคอ
อืม อืม อืม
ได้เห็นการแสดงของเพิ่นบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือเปิดฤดูกาลพญาคำผานป๊าดอ่อนซ่อนข่อยว่าแม่นนายแบบมาเองพญาคำผานแต่ละคนมีตั้งแต่ผู้หล่อๆ
อืม เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น อืม
มีแต่ผู้หล่อๆบ่ว่าสิเป็นน้องยูริอันนี้ก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็เหนียวแน่นคือกันน้องซีแกรมเอ่อโตเกียวมิวสิกจังสี่กตาหักพญาคำผานหูจักฮอดพญาคำผานแหมน้องซีแกรมแหม
อืม อืม โอ๊ย บ่ธรรมดาเนาะ
แม่นบ่เป็นตาหักอีหลีพญาคำผานตัวนั้นติพอกันหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือเปิดฤดูกาลพี่น้องน้องน่ารักมากน้องซีแกรมเนาะอ่าครู่ชินจังอีกเด้อ้าวเป็นจังไดเว้ามาเว้ามาฮอดครู่ชินจังแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับค่ายค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเพิ่นออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่พี่น้อง
ข้อย อืม อืม อืม
งานบวชครูชินจังสิบพฤศจิกายนงานยิ่งใหญ่สมหน้าสมตาว่าซั่น
อืม
อ่ามีฮอดอ่ารับชม live stream อี พี สามสิบสามพี่น้องสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงานอุปสมบทครูชินจังมหรสพกลางคืนโตเกียวมิวสิกกับอีสานนครศิลป์พญาพาน
อืม อืม ป๊า ดโธ่
บ้านหนองสังบ่ตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง
อืม หนองสังอีกแล้ว
หนองสังหนองสังเอา
โอ้โฮ งานบวชครูชินจัง
ยิ่งใหญ่สมหน้าสมตาสันเถาะ
หมอลำสองคณะ ปื
โต๊เกียวมิวสิกกับอีสานนครศิลป์ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกโอ้โหอบอุ่นใจแท้นะพี่น้องเนาะ
ดโธ่ อื้อฮือ อืม
หลายๆคนร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำ
อืม
อ่ะเป็นจังใด
อ้าว จั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อั่น ฝากพ่อๆแม่ๆตั้งชื่อไว้ให้ผานนำแหน่ เออ
ตั้งซื้อยังล่ะ
เอ้า ผานโตเกียวมิวสิค
<laughs>
อือ โอ้ คือบ่เป็นมงคลแท้บุเว้ย
แนวใด
ผานบ่นี่แหม ผานโตเกียวมิวสิคบ่เนี่ย
ผ่านโตเกียวมิวสิกติ
เออ
อ้าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ส่ายหัวละอ้าว
ส่ายหัวซะติไปนี่ ศิลปินอยู่หั้นซังกูเบิดนั่นแหล้ว ไปดูดทิปจาก
<laughs> ผ่าน
เอฟ ซี แฟนคลับแม่ฮักเขาเบิด
ของแปลกมันบ่
มาลัยล้นคอ
ของแปลก มาอะไรล้นคอ
เอาๆฟ้าวๆลาพี่ลาน้องเลยเจ้าข่อยฟ้าว
อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะกะสุดท้ายท้ายสุดกะขออนุโมทนาสาธุบุญนำสำหรับครูชินจังพี่น้องงานอุปสมบทวันที่สิบพฤศจิกายนที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ดีใจนำ
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของตัวของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกว่าสันเถาะรอติดตามต่อไปว่าสำหรับพี่ไม้บ่เพิ่นสิตัดสินใจไปขึ้นกับโตเกียวมิวสิกบ่เนาะพี่น้องเนาะรอติดตามต่อไปจังสันเนาะพยาพานเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ